สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้นะคะ เรากำลังจะไปกางเต็นท์กันที่ ไร่ภูนับดาวนะคะ ที่มวกเหล็ก ก็เห็นในรีวิวมาแหละในเพจเนาะว่าสวยดีนะอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราไปเห็นของจริง ไปดูกันว่ามันจะสวยเหมือนที่เขารีวิวไว้หรือเปล่า ใจตั้งใจไว้ว่าจะไปนั่งกินหมูกระทะชิลๆชมดาว แล้วก็ชมหุบเขาอะไรเงี้ยนะ ก็มโนแล้วก็วางแผนไว้แบบ แฮปปี้มากเลย เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าไปถึงที่แล้วนะ มันจะ ว้าว ตรงเหมือนที่จิตใจเรามโนไว้หรือเปล่า ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกัน วันนี้ของก็ค่อนข้างเต็มรถ รถเก๋งนะคะ ตอนนี้รถเก๋งเราก็เปลี่ยนเป็นรถบรรทุกไปแล้วนะคะ มีอะไรก็ยัดเข้าไป ไปค่ะ เดี๋ยวเรารีบเดินทางกันก่อนดีกว่า อยากจะไปให้ทันก่อนพระอาทิตย์ตก เดี๋ยวจะพาไปดูพระอาทิตย์ตกกัน ตอนนี้เราก็มาถึงที่ ลานกางเต็นท์แล้วนะคะภูนับดาว ลมแรงมากทุกคนเย็นอะ ก็จะมีค่าตอนเราเข้ามานะคะ อันนี้ไม่ได้จองไว้ล่วงหน้านะ เป็นแบบ walk in ขึ้นมาเลย คนละ 350 บาทนะคะ คนละ 350 บาท เขาให้เข้าได้จนถึง 2 ทุ่ม ไม่ต้องกลัวว่าของเยอะเวลาขนของจะยากไหมนะคะ ตรงนี้เขาให้เราสามารถขับรถเข้ามาเนี่ยเอาของลงได้ก่อน แต่พอขนของเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องเอารถออกไปจอดไว้ที่ด้านนอกนะคะเขาจะมีที่จอดรถไว้ให้ อ่ะ เดี๋ยวขอ เวลาขนของกางเต็นท์ก่อน <laughs> คืนนี้คือช่วงเวลาที่สำคัญ แค่คิดก็ท้อแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกางเต็นท์เสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปเดินดูรอบๆว่า บรรยากาศเป็นยังไงบ้างเนาะไปกางเต็นท์กันค่ะ
ฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ เธอคือภาพฝัน ในจักรวาล
และนี่นะคะก็เป็นค่ำคืน ที่แสนอากาศสดชื่นมาก ท่ามกลางหมูกระทะแบบฟินฟินฟินเวอร์ <laughs> ไฟลุกครึ้มเลยนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน กับหมูกระทะปิ้งหมูกระทะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆ อากาศเย็นสบายเลยค่ะ นำอาหารมาทานได้นะคะ แต่ว่าเขาไม่ให้เอาแบบว่า ที่ปิ้งย่างที่เป็นไฟฟ้าค่ะ เขาไม่ให้เอามา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดื่มด่ำกับ รสชาติหมูกระทะท่ามกลางหุบเขาและแสงดาวกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันค่ะ คนตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ ตื่นไม่สายเท่าไหร่แต่ว่าอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วก็ทำนู่นทำนี่ทานข้าวทานอาหารนะคะ เช้านี้ทานง่ายๆเป็นขนมปังแล้วก็เป็นฮอทดอกนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิว อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะคะ ตอนนี้เวลา 8 โมง 8 โมงก็แดดจ้าแล้วนะ
แล้วก็จบทริปแล้วนะคะสำหรับ 2 วัน 1 คืนที่ไร่ภูนับดาวนะคะ จังหวัดสระบุรีอำเภอมวกเหล็กนี่เองค่ะ สำหรับใครที่อยากจะมานะคะ ก็จะมีค่าเข้าคนละ 350 บาท แล้วก็ แนะนำนิดนึงสำหรับสาวๆที่จะมานะคะ รองเท้านะคะควรเป็นรองเท้าผ้าใบหรือว่าเป็นรองเท้าอะไรก็ได้ที่ใส่สบายที่สุด เพราะว่ามันจะเดินค่อนข้างลำบากนิดนึงทริปนี้ก็ได้ทั้งความสนุกแล้วก็เหนื่อยมากๆเลยกับการกางเต็นท์นะคะ เป็นการกางเต็นท์ครั้งแรกด้วยนะคะ ก็จะยุ่งยากนิดนึงกางเต็นท์ก็ไปละ1 ชั่วโมงนะ <laughs> โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบยังไงก็ลองมาเที่ยวกันดูนะคะ แล้วก็ทริปหน้าฝากด้วยนะคะ ฝากติดตามน้องนุชด้วยนะคะ ว่าจะไป เที่ยวที่ไหนกันอีกสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ